สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูจันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์เกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้นะคะ วัตถุประสงค์ในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ในครั้งนี้ก็คือ 1. เด็กๆจะมีความคิดสร้างสรรค์ 2. เด็กๆจะได้เรียนรู้ประโยชน์ของต้นไม้ค่ะ 3. เด็กๆจะมีพัฒนากล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงนะคะ ส่วนอุปกรณ์ ก็คือ 1 สีค่ะ สีค่ะ 2 ใบงานเกี่ยวกับต้นไม้นะคะ 3 กรรไกรค่ะ 4 มีดคัตเตอร์นะคะ อันดับแรก เด็กๆ คือ 1 เด็กๆ ใบงานนะคะ เด็กๆ เด็กๆหยิบสี มาระบาย ใบไม้ สีเขียวนะคะ เด็กๆก็ระบายไปเรื่อยๆนะคะ ระบาย แล้วก็ต้นสีน้ำตาลค่ะ ระบายเสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ สวยไหมคะเด็กๆ อันดับต่อไปเด็กๆหยิบกรรไกรค่ะ กรรไกรหยิบมาตัดตามรอยประนะคะตัดไปเรื่อยๆ จะได้ออกมาเป็นมีหนึ่งก็คือ ต้นค่ะ 2 กระถางนะคะ แล้วก็ 3 ประโยชน์ของต้นไม้นะคะ อันดับต่อไปนะคะเด็กๆ อันนี้คือกระถางของต้นไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆใช้มีดคัตเตอร์ การใช้มีดคัตเตอร์ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพราะว่ามันเกิดอันตราย เด็กๆควรให้ผู้ปกครองกรีดให้ก็ได้ค่ะ กรีดตามรอยประเลยนะคะ กรีดตามรอยประ กรีดเลยนะคะ กรีด เสร็จแล้ว เด็กๆได้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเอารูปของต้นไม้ ไปสวม ข้างบนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือต้นไม้นะคะ อันดับต่อไปใช้ประโยชน์ของต้นไม้ในการสอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปค่ะ ประโยชน์ของต้นไม้ก็คือ 1 ให้ดอกให้ผล 2 เป็นที่อยู่ของสัตว์ได้ค่ะ 3 ออกซิเจนนะคะ แล้วก็ 4 ให้ รักโลก ทำให้โลกสวยงามค่ะ เด็กๆคนไหนที่สามารถทำได้นะคะ เด็กๆสามารถ ทำแล้วก็ส่งลงมาในห้องเรียนออนไลน์ของเราได้นะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ